โขนเป็นของไทยหรือของกัมพูชายังเป็นที่ถกเถียงกันไม่จบสิ้นไทยก็บอกว่าเป็นของไทยกัมพูชาก็บอกว่าไทยลอกเลียนแบบไปจากกัมพูชาแล้วความจริงมันเป็นของใครกันแน่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมช่อง OHAKANIT ในทุกตอนขอบคุณครับสำหรับประเทศไทยแล้วถือว่าโขนเป็นศิลปะชั้นสูงประกอบด้วยหลายลักษณะที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงการร่ายรำท่าเต้นท่าทางสื่ออารมณ์ความรู้สึกการพากย์เสียงดนตรีประกอบการช่างฝีมือที่ผ่านการตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวและฉากเป็นต้นรวมทั้งมีเรื่องการเรียนการสอนมีการสืบทอดต่อเนื่องทั้งในระบบและนอกระบบการศึกษาเช่นการสอนในสถาบันศึกษาในมหาวิทยาลัยและหน่วยงานชุมชนต่างๆด้วยความครบถ้วนตามเกณฑ์ของยูเนสโกโขนจึงเป็นมรดกทางภูมิปัญญารายแรกของไทยที่องค์การยูเนสโกประกาศขึ้นบัญชีโขนในประเทศไทยเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระแสเรื่องโขนได้กลับมาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งเมื่อไทยได้สร้างโขนภาพยนตร์เรื่องหนุมาน White Monkey เพื่อสืบสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติให้คงอยู่คู่แผ่นดินตลอดไปด้วยเหตุนี้ชาวกัมพูชาในโลกอินเทอร์เน็ตจึงได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากบ้างก็ชื่นชมว่าไทยทำได้ดีในการรักษาศิลปะวัฒนธรรมแขนงนี้เอาไว้บางส่วนก็กล่าวหาว่าไทยลอกเลียนไปจากกัมพูชาทางด้านประวัติศาสตร์ของไทยได้บันทึกเอาไว้ว่าในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งเขมรได้ครูละครจากกรุงเทพไปเป็นละครนอกต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้มีคณะละครผู้หญิงชาวสยามของเจ้าพระยาบดินทร์ไปเมืองเขมรในขณะที่รบกับยวนและได้กลายเป็นครูละครหญิงของสมเด็จพระหริรักษ์รามมหาอิสราธิบดีแห่งเขมรต่อมาพระบาทสมเด็จนโรดมบรมรามเทวตาลทรงหานางละครสยามจากกรุงเทพไปชุบเลี้ยงโดยมากได้นางละครจากเจ้านายวังหน้าไปเป็นครูละครในเมืองเขมรหลายคนการแสดงในช่วงนั้นนิยมแสดงเป็นภาษาไทยอย่างเดียวต่อมาจึงได้มีการนำละครนอกและละครในมาเล่นผสมลงและเล่นเป็นภาษาไทยเขมรรวมทั้งมีความพยายามสร้างอัตลักษณ์นาฏศิลป์เขมรเพื่อปลดเปลื้องอิทธิพลนาฏศิลป์ของไทยออกไปนักวิชาการท่านหนึ่งของไทยได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้ว่าคงเป็นเพราะกษัตริย์เขมรได้เห็นการแสดงโขนของไทยแล้วอาจหยิบยกการแสดงโขนของไทยบางส่วนไปปรับประยุกต์ฟื้นฟูการแสดงโขนของเขมรที่มีชื่อเรียกว่าละโคนโขนอย่างไรก็ตามวัฒนธรรมไทยในช่วงนั้นมีแนวโน้มว่าได้แพร่ขยายไปสู่เขมรค่อนข้างมากแสดงให้เห็นว่าเขมรรับโขนจากไทยในยุคต้นรัตนโกสินทร์แล้วนำไปเผยแพร่ยังประเทศของตนในภายหลังนักวิชาการอีกท่านก็บอกว่า บทพากย์เรียมเกของเขมรซึ่งต้องใช้ประกอบการแสดงละครโขนมีอายุน้อยกว่ารามเกียรติ์ฉบับภาษาไทยน่าจะได้บทพากย์สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งอย่างแน่นอนเพราะมีสำนวนคล้ายกันมากจากเรื่องราวที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของไทยรวมทั้งการแสดงความคิดเห็นของนักวิชาการไทยก็พอจะทำให้รู้ได้ว่านาฏศิลป์โขนนั้นเป็นของไทยหาใช่เป็นของกัมพูชาแต่อย่างใดพี่น้องล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไร